สวัสดีครับ มื้อนี้จะพาเฮ็ดกากมันหมักยีสต์นะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปซื้อ กากมันสดมาก่อนครับ ตัวนี้ผมไปซื้ออยู่แยกบ้านจานนะครับ มันเป็นโรงมัน อยู่กันทรลักษ์นะครับ ตันละสามร้อยบาทครับ พอได้กากมันมาแล้วนะครับ ผมก็สิมาตักใส่ถัง ตัวนี้ผมได้ถัง ปลานิลมานะครับ ผมก็ได้ตักใส่ถัง ก็จั่งเอาน้ำหมัก เทลงไปนะครับ น้ำหมักเราก็จะมีไอ้ กากน้ำตาล ผงยีสต์ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ มันตันหนึ่งนี่จะใช้น้ำหมักอยู่สองร้อยลิตรนะครับ ก็ส่ำ เอาใส่ถังสองร้อยลิตรเลยครับ ผมผสมใส่ในถังสองร้อยลิตรเลยนะครับ การผสมน้ำหมักก็ เปิดน้ำใส่ถังสองร้อยลิตรนะครับ เปิดใส่เกือบเต็ม แล้วก็ เทกากน้ำตาลลงไปนะครับ กากน้ำตาล น้ำตาลทราย แล้วก็ผงยีสต์ครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็ถิ้มไว้ประมาณจักสามสิบนาทีนะครับ เราก็จั่งมา เทใส่มันที่เราเตรียมไว้ในถังนะครับ พอเราเทน้ำหมักลงไปแล้วเนาะ เราก็ เหยียบครับ เหยียบให้มันเข้ากันนะครับ เทให้มันทั่วแล้วก็เหยียบเหยียบให้มันเข้ากันนี่แหละครับ ให้มัน ซึมลงไปใน กากมันของเรานะครับ พอ ได้ที่แล้วก็ ถิ้มไว้เจ็ดมื้อครับ แล้วเราจั่งนำไปให้งัวให้เรากินนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ มันหมักยีสต์ครับ ง่ายง่ายครับ